บัดนี้เพื่อนว่าคนเฮานี่เกิดมาต้องมีแม่ยมเอื้ยขันบ่มีพ่อแม่แทสังสิได้เกิดมา คุณพ่อแม่มีโลนฝ่านักเดิอนนอผู้พามเด้มอ่าจเอาอยัางมากะสังสาทเทียมใดน่ะให้ผู้ลืมคุณแกวมานาพ่อกับแม่ตกนาลกว่ียงเทเข้าวนาวะแน่นอนน่ะ ได้หับความนอนเดือดฮ้อนฮ้อนเหงบ่มีหายตกอาบายอาเวจีมแม่นบ่มียาม,ดยมาดาแดแล้วมารดาแก่เอามีคูลน,น,น,นั้นนั่นนี่บ่ด,ดับขันดานควนคุณแก้วดอกแม่คิงนะ มเมนเียาแผน่นฝาเป็นกระดาษห้องเขียนเอาผัวเขาเป็นปากกาขีดเขียนพระคุณเจ้าเอานาทีท่านน้ำมสมุทูกว่างไงมาเป็นมึกขีดแต้มพระคุณเจ้ากระบอมพอม คุณแม่ไายกะดอคุณพ่อกะคือกันอานันตังอาสงไข่นับบ่ว้วพระคุณทานนะหาประมาณบ่มีดใดแนวใดใดบ่มีทอขอให้พวกพี่น้องประของไว้อย่าลบคู ตั้งแต่มือเกิดพุ่นคุณพ่อแม่คอยดูแลคอยถนอมบุตรตาขันสูนส่วันแรงเศรมคุณแม่ของคอยเฝ้าถานอมเอาขันลูกซอยคุณแม่เียังตั้งแต่น่อยจนได้ว่หไ่มาม คุณแม่อาเข้าปอนแต่ยังนอนอยู่ในอูขันบ่หูเหตุดใดที่ให้และแอวนุมนะคุณแม่จมหัวขืนมือนตาดูพ่อยพีคุณแม่วีไเหินยุงไหวบ่ให้ตอมคุณแม่ยำเข้าปอนยำหอนแมงกวี นอกจากนี้ขี้เหี้ยวกระเทียวบายเม้นปันใดกะฟุ้มไยเสร็จถูให้ดูเกียงนะคุณไม่อดสาเดียงบุตตาจนว่าไงจนว่าได้ปากเว้าพระคุณเจ้ากระลราสอ สอนให้หัดเชยนเอื่นสอนให้ยืนสอนให้เดินสอนให้เอื่นพ่อแม่สอนให้เอื่นเท่าแก่เอื่นพ่อแม่พี่น้องดวงปว่าวะญาญายสอนให้เอื่นน้องอายเอื่นปู่ญาวตาในให้หูจักจับใบคันเวียกงานการสาง สอนในทางเยันหูกอกาคันกอไกหูจักหน่อยหูจักไงหูจักบากจักเว่าประคุ้นเจ้ากะเราสอนนะกินว่เป็นเมกาปอนนอนว่ยีเมกาก,กนนอ้เพียนถนอมจุนไ่กามาแล้วว่าหญ่สูง พ่อแม่สู้จนว่าเท่าหาให้กินอยู่บอ่อเศร้าพ่อว่าเจ้าหลดเป็นห่วงนะลูเกเป็นพว่วเป็นพวงพ่อแม่เลียยงลำไดให้เพียงกรรมว่าเกื้อการ แม่กินข้าวมือลาปานจำแจวกับหวยเกลือเหลือจากบุตรตาตนขันอิ่มเต็มจริงเล่มกลางหาเงินค้ให้บุตรใสหาอาทัยให้ลูกใจอยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นตำรวจกวดหมู่บ้านกับผ้าสู่อยู่บ่อทอย อยากเคิดวียกว่าใหญ่น้อยแม่ก็พ,พัมเพียนสั่งคำอืออยากศึกษาว่ายันมุนเป็นสร้างคนการขามอยากศึกษาว่ายันหูเป็นคู่หรือแพย์ใหญ่แม่ก็ตามว่าเฮ็ดได้กันหาไห้กูสู่แนว เี่ยงไหเดววผัดเดิมเม่ดอกมานดาง <c oughs> นีไปมีพันลายาผัดเดาลืมนอสองเท่าเอาเมียแล้วผัดเดิมคุณป,ป่าปอยเอาผัวแล้วกามิดจอยลืมเท่าบัวอ้าวหาย้ำปุ่นทุกพุ่นหน้าเพื่อนจริงเฝ้าแลนมาคอ ให้ทอใดกับบพ่อขันแดนมานอขอเดือยมีเงินทองแม่ปันให้ของแนวใดแม่ปอนใส่ลูกผู้น้อยผู้ใหญ่เที่ยวมาไทยอยู่วอ่งอันขอเบิดแล้วผ่นแอวมูนนะผู้ยุกไก่กะวุ่นผู้ยุกไก่กะวุ่นมาขอแอวแต่แนวเดียว บ่มีไผ่สิมาเหลียวแม่ผู้เดียวผัดลืมจ่อยคอยแต่ทั้งสีมาเว้าขอเอามุนแต่น้ำแม่ย้ำเพื่อนเท่าเพื่อนแก่แม่มผู้เดียวเรียงบ่ได้คันให้แลว้วหลดบ่เทโนโนั้นถอดนาง ลูกคำเออ